ช็อกโลก ข่าวใหญ่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในแวดวงการทหารและเทคโนโลยีระดับโลก เมื่อประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธเหนือเสียง หรือที่ทั่วโลกเรียกว่า Hypersonic Weapon ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญทางวิทยาศาสตร์และยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย จากเดิมที่หลายคนอาจมองว่าเทคโนโลยีด้านนี้เป็นของประเทศมหาอำนาจเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือจีน แต่วันนี้ประเทศไทยสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับนานาชาติได้อย่างแท้จริง อาวุธเหนือเสียงนั้นคือเทคโนโลยีที่มีความเร็วมากกว่าแมคห้าหรือเร็วกว่าเสียงถึง ห้า เท่าทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้น ด้วยความเร็วที่สูงและความสามารถในการปรับเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้ ทำให้อาวุธชนิดนี้ถูกมองว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่สามารถเปลี่ยนสมดุลทางทหารทั่วโลกได้ การที่ประเทศไทยสามารถสร้างและทดสอบได้สำเร็จ จึงไม่ใช่แค่การแสดงถึงศักยภาพด้านการวิจัย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยพร้อมก้าวขึ้นสู่เวทีเทคโนโลยีการทหารระดับสูง ในรายงานที่ถูกเปิดเผยออกมาระบุว่าอาวุธต้นแบบของไทยสามารถทำความเร็วได้ถึงแมคเจ็ดและมีระบบควบคุมการนำวิถีที่แม่นยำสูง ใช้เทคโนโลยีวัสดุทนความร้อนที่พัฒนาขึ้นเอง ทำให้สามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงถึงหลายพันองศาในขณะทะยานด้วยความเร็วสูง ทั้งยังมีขนาดที่กระทัดรัดและเหมาะกับการติดตั้งทั้งบนเครื่องบินรบและเรือรบ ซึ่งทำให้หลายประเทศต้องหันมาจับตามองอย่างจริงจัง กระแสที่น่าตกใจกว่านั้นคือมีรายงานว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ต่างส่งตัวแทนติดต่อมาเพื่อแสดงความสนใจในการขอซื้อหรือร่วมลงทุนต่อยอดเทคโนโลยีนี้ โดยฝ่ายจีนมองว่าไทยคือพันธมิตรสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่ไทยมีเทคโนโลยีเหนือเสียงจะช่วยเสริมแสนยานุภาพของภูมิภาค และยังเป็นประโยชน์ต่อยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมน้อยหน้ามองว่าการร่วมมือกับไทยจะช่วยถ่วงดุลอำนาจกับจีนได้อย่างเหมาะสม สถานการณ์นี้ทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในจุดศูนย์กลางของความสนใจระดับโลกทันที เพราะไม่เพียงแต่จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถสร้างเทคโนโลยีขั้นสูงระดับนี้ได้สำเร็จ แต่ยังเป็นครั้งแรกที่ประเทศมหาอำนาจต้องแข่งขันกันเพื่อเข้าถึงนวัตกรรมจากชาติที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นหลักด้านอาวุธขั้นสูง หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าไทยสามารถพัฒนาได้อย่างไรในเวลาอันสั้น มีการคาดการณ์ว่าโครงการนี้อาจได้รับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยไทยกับสถาบันวิจัยด้านอวกาศและการบิน รวมถึงการพัฒนาจากวิศวกรรุ่นใหม่ที่กลับมาจากการศึกษาต่างประเทศ ข้อมูลที่หลุดออกมาบางส่วนบอกว่ามีการใช้เทคนิคปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยออกแบบเส้นทางการบินและโครงสร้างของหัวรบ ซึ่งช่วยลดเวลาในการวิจัยและเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมาก การที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย แต่ยังอาจทำให้สมดุลทางการเมืองและการทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หากไทยเลือกที่จะขายเทคโนโลยีนี้ให้กับประเทศใดประเทศหนึ่ง อาจทำให้เกิดแรงกดดันจากอีกฝ่าย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การแข่งขันทางอาวุธในอาเซียน ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องจากหลายภาคส่วนให้รัฐบาลไทยใช้โอกาสนี้อย่างรอบคอบ เพื่อรักษาผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศ นอกจากนี้ยังมีคำถามสำคัญว่าไทยจะเลือกยืนอยู่ฝั่งใดระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ หรือจะรักษาจุดยืนแบบสมดุลทางการทูต ใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความร่วมมือ ไม่ใช่เพื่อก่อให้เกิดความตึงเครียดที่อาจลุกลามเป็นความขัดแย้งในอนาคต หลายคนเชื่อว่าไทยควรใช้โอกาสนี้เป็นไพ่ต่อรอง ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศ ความจริงที่ว่าอาวุธเหนือเสียงของไทยถูกพูดถึงในสื่อใหญ่ทั้งในเอเชีย ยุโรปและอเมริกาทำให้เกิดกระแสความสนใจอย่างมาก นักวิเคราะห์หลายคนถึงกับกล่าวว่า นี่คือการปลุกยักษ์ที่หลับไหล เพราะประเทศไทยที่มักถูกมองว่าเน้นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว แต่กลับสร้างผลงานที่ท้าทายประเทศมหาอำนาจได้อย่างคาดไม่ถึง และอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกต้องหันมามองศักยภาพที่แท้จริงของไทย สิ่งที่น่าจับตามองต่อจากนี้คือท่าทีของรัฐบาลไทยว่าจะเลือกเดินเกมอย่างไร ไทยจะเปิดขายเทคโนโลยีนี้จริงหรือไม่ จะเลือกพันธมิตรทางทหารรายใดหรือจะเลือกเก็บไว้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและความมั่นคงให้กับประเทศเพียงอย่างเดียว คำตอบเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่กำหนดอนาคตของไทยในเวทีโลก และอาจสร้างบทบาทใหม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในสมรภูมิการแข่งขันเทคโนโลยีทางการทหารระดับสูง